สวัสดีค่ะ นักเรียนป สอง ที่คิดถึงทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้นักเรียน ไปทำในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆจะได้รับไปทั้งหมด สอง ชุดค่ะ เป็นแบบฝึกหัดชุดที่สอง แล้วก็แบบฝึกหัดชุดที่สามนะคะ ในแต่ละชุดนี้จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำทั้งหมดชุดละ สิบ กิจกรรมนะคะ วิชาที่สองนะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยนี้เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยที่ เก้า นะคะ หัวเรื่องสร้างสรรค์งานเขียน แต่ในหน่วยนี้นะคะ เด็กๆก่อนจะทำแบบฝึกหัดนี้เด็กๆจะต้องเข้าไปอ่านหนังสือภาษาพาทีในเรื่องรักพ่อรักแม่ให้จบ แล้วก็ทำความเข้าใจเนื้อเรื่องก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยมาลงมือทำหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ วิชาสุดท้ายที่คุณครูจะให้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือวิชาบูรณาการค่ะ เป็นบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ เรื่องสุนทรียศิลป์ แต่ว่าอ่าอันนี้จะเป็นหน่วยย่อยที่หนึ่งนะคะ เรื่องกำเนิดงานศิลป์ค่ะ ในหน่วยบูรณาการนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เพราะว่าส่วนมากคุณครูจะเน้นเป็นในเรื่องของการวาดภาพนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะสนุกกับการเรียนระหว่างหยุดเรียนกรณีพิเศษนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ